สื่ออินเดียลือข่าวลิซ่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับ YG รวมถึงพี่ซูด้วย ด้วยข่าวนี้นะครับพาดโดยสื่อดังอย่างซูมทีวีของอินเดียนะครับโดยระบุเนื้อข่าวว่า โดยเจนนี่และโรเซ่แห่งวง Blackpink นะครับจะได้ร่วมงานกับศิลปินชาวอเมริกัน และพวกเขาได้พบกันเป็นการส่วนตัวแล้ว และการร่วมงานครั้งนี้นะครับจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ หรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ YG และ UMG เนี่ยร่วมกันคิดแผนการพิเศษสำหรับศิลปินเดี่ยวทั้งสองที่จะเดบิวต์โดยทั้งคู่นะครับก็คือเจนนี่และโรเซ่เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากกับการร่วมงานกับ UMG และ YG เนี่ยวางแผนที่จะยกระดับศิลปินทั้งสอง จากโครงการครบรอบ ห้า ปีของวง Blackpink คนในวงใน YG เนี่ยบอกว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจะวางแผนต่อสัญญา ในขณะที่การตัดสินใจของจีซูและลิซ่าสมาชิกของวงเนี่ยยังไม่แน่ใจ จีซูเนี่ยไม่รู้ว่าเธออยากจะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพของเธอหรือเปล่านะ หรือว่าอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ แตกต่างจากเดิมจากสิ้นเชิงนะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยลิซ่าบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอไม่พอใจกับสัญญาของเธอนะครับ ซึ่งมันแตกต่างอย่างมากนะครับจากสัญญาของสมาชิกร่วมวงของเธอ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ และลิซ่าเนี่ยอยากจะลองทำข้อตกลงใหม่หรือออกจาก YG Entertainment โดยสิ้นเชิง แต่ตอนนี้เราหวังว่าเราจะได้เห็นผลงานของทั้งสองศิลปินนะที่จะเดบิวต์และงานกลุ่มของ Blackpink สรุปข่าวนี้จะจริงหรือไม่จริงยังไงนะ จะเป็นข่าวลือยังไงเนี่ย แต่ชาวบลิ้งค์ก็ตั้งข้อสังเกตให้ชวนคิดเหมือนกันนะ กับเหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นงานอดัมล่าสุดนะที่ลิซ่าไม่ได้ไป หรือแม้แต่ดีเจงูเนี่ยพยายาม spoil เพลงมาหลายรอบ แต่ YG ก็ยังนิ่งเฉยนะ ใส่เกียร์ว่างมาตลอด แต่กลับกันนะไปแถลงการร่วมงานของเจนนี่กับโรเซ่นะกับทางศิลปินฟากฝั่งอเมริกากับค่าย UMG ส่วนผลงานพี่ซูเองเนี่ยก็เหมือน YG เองเนี่ยแทบไม่ให้ความสนใจที่จะโปรโมทให้เลย รวมถึงเนี่ยไม่เคยมีข่าวหลุดเลยว่าจะมีข่าวโซโล่ของพี่จีซูแทบไม่เห็นเลยจริงๆเลย อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของชาวเน็ตนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงนะที่ลิสของเราเนี่ยกำลังคุยข้อตกลงสัญญากับ YG ใหม่ แต่เชื่อว่ามีหลายเอเจนซี่นะลุมจีบน้องอยู่อย่างแน่นอนนะ และน้องเนี่ยอาจกำลังพิจารณาสัญญาใหม่กับ YG อยู่นะครับ เอาเป็นว่าข่าวนี้ก็ยังเป็นข่าวที่ยังไม่ได้ถูกการพรูฟขึ้นมา ส่วนพี่จีซูนั้นเนี่ยก็น่าเห็นใจจริงๆนะ เหมือนว่าโซโล่ของพี่เขาเนี่ยจะไม่มีวี่แววเลย แถมยังมีโปรเจกต์นะสี่บวกหนึ่งของ YG ดูแล้วเนี่ยคิวงานน่าจะแน่นมากๆ ซึ่งมีโอกาสน้อยมากนะที่จะได้เห็นผลงานโซโล่ของพี่ซูจริงไหมล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง